น้องพลทหารรัฐพลอินนอกนะครับ ก็ เป็นคนที่มีความตั้งใจในการฝึกมาก ลักษณะท่าทางทหารก็ลักษณะดีนะครับและที่สำคัญคือเป็นคนที่มีน้ำใจครับ ชอบ ช่วยเหลือเพื่อนๆชอบช่วยเหลือครูฝึก ที่ผ่านมาก็มีเยี่ยมญาติมาแล้วทั้งหมด 3 ครั้งครับย่าของพลทหารรัฐพลนะครับก็ที่ผ่านมายังไม่เคยมาเยี่ยมเลยครับ อันนี้ใช่คุณแม่ของน้องทุ่งรัฐพลอินนอกไหมครับ
ใช่จ้ะ
คุณแม่ไม่ได้เคยมาเยี่ยมเลยครับ ที่ไม่ได้มาเพราะคุณแม่ไม่สะดวกหรือว่าติดงานอะไรหรือเปล่าครับ
คือตอนนั้นแม่ทำสวนแตงเก็บแตงอยู่ไปไม่ได้
อ๋อ แล้วก็คุณแม่พอทราบไหมครับว่าวันที่
จ้ะ
29 ธันวาคมนี้มีกิจกรรม Open House ครับ ซึ่งจะให้ทางบ้านมา รับชมการแสดงของน้องๆ มาเยี่ยมน้องได้แล้วก็พาน้องกลับบ้าน ครับ อันนี้คุณแม่สะดวกมาไหมครับ
คือไม่สะดวกมาคือค่าใช้จ่ายอะไรก็ไม่มีไม่ คือไม่สะดวกไปจ้ะ
อ๋อ ครับครับ
มาจากภาคอีสานครับ จังหวัดเลยครับญาติไม่ได้มาครับ เพราะว่า ทางบ้าน ก็ติดขัดเรื่องการเงินครับ แต่ก็ไม่เคยน้อยใจครับว่า พ่อแม่ไม่มาเยี่ยม เพราะว่าบอกกับท่านตลอดครับ ว่าไม่เป็นไรครับ รอกลับไปหาดีกว่าครับ ก็ นั่ง อยู่ในห้องครับ แล้วก็นั่งคุยกับเพื่อนที่ว่า ญาติไม่มาเยี่ยมเหมือนกันครับ นั่งเล่นนั่งคุยกันครับ คิดถึงครับ
อยากเจอใคร
อยากเจอพ่อแม่ครับ อยากกอดท่านครับ
การแสดงบุคคลท่าอาวุธนะครับ ต่อไปท่าตรวจอาวุธ
ครับ ไม่เสียใจครับ
เออ แต่ก็เดี๋ยวกลับไปหาเขาก็อยู่ถ้าเจอเขาจะทำอะไรเนี่ย
อยากสิ่งแรกที่ทำก็อยากกราบพ่อกับแม่ครับ แล้วก็กอดท่านครับ
โอเคนะ
ครับ
ถ้าได้กลับบ้านแล้วก็เจอก็อยู่กับครอบครัวเยอะๆ9
ครับ
สัปดาห์ที่เรามาอยู่เนี่ยไม่ได้เจอคราวนี้ อยู่ครอบครัวให้เต็มที่
ครับ
ผู้พันบอกไงครอบครัวสำคัญสุดถูกไหม
ครับ
อ่ะไป
ขอบคุณครับ
ทางหน่วยฝึกเราให้อิสระนะครับในการ
ดูป่า
ถ่ายภาพนะครับหรือว่า เดี๋ยว ในสถานที่ระวัง ให้เดิน
อย่าร้องไห้
เดี๋ยว สถานที่
เดี๋ยวมาบอกแม่ ดีใจ ที่ผ่านมา ขอให้พ่อกับแม่อโหสิกรรมให้ตุ้งด้วย ตุ้งรักพ่อกับแม่ครับ
ดีใจภูมิใจ
พ่อกับแม่ก็รักลูก แม่ภูมิใจภูมิใจที่สุดเลย
เรื่องปืนนี่ให้น้องตบให้ดูเลยโชว์ให้ดูโชว์ให้พ่อดูเลย
ได้ครับ
มีพ่อแม่แล้วก็พี่ชายแล้วก็หลานชายค่ะ ก็ตั้งแต่วันนี้ก็มา
อ๋อไม่ได้มาเลยครับ
ไม่ได้มาเลย
ไม่ได้มา
คิดถึง <laughs> คิดถึงมากเลยเพราะไม่เคยห่างพ่อห่างแม่ไง ดีโอเคทำดี เยี่ยมด้วยเยี่ยมเยี่ยมทำไงเยี่ยม เยี่ยมก่อนเยี่ยม
ต่อผู้มีพระคุณ
ไปเบิดเตี้ย
สำหรับในการ
ครับไม่เสียใจครับ
ที่เห็นเขาเป็นอย่างนี้ดีใจจริงๆครับ
เปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
เปลี่ยนจะเปลี่ยน อยู่บ้านก็ไม่เป็นแบบนี้
ได้ฝึกตั้งแต่ เข้ามาวันแรกจนวันนี้เป็นเต็มตัวนะครับแล้วเขาฝึกดีมาก
ที่ภูมิใจมากเลยครับมีความภูมิใจพ่อที่ภูมิใจในตัวเขาที่เขาทำ ที่พ่อฝากมาว่า ให้ดี แล้วเขาก็ทำที่พ่อปรารถนาเรียกว่าภูมิใจ
เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์ครับ
<laughs> อยากเจอบอกอยากเจอพ่อแม่แต่ว่า มีปัญหาเรื่องเดินทาง
ครับ
ผู้ฝึกจัดให้แล้ว
ขอบคุณครับ
กลับไปอยู่ครอบครัว
ครับ
เยอะๆรักแม่กับพ่อทุกวัน
ครับ
โอเคครับ
ไม่คิดครับนึกว่าเป็นงานปกติ เมื่อวานไม่ได้คิดเลยว่าจะมีเซอร์ไพรส์แต่วันนี้ รู้แล้วว่าโดนเซอร์ไพรส์